อัตราการผ่าคลอดสัดส่วนการผ่าคลอดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างน่าเป็นห่วงอย่างไรชวนดูกราฟิกตรงนี้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยอัตราการผ่าคลอดของประเทศไทยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสูงกว่าที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้
อืม
ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเกินมาเท่าตัวแล้วนะครับพอมาปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ได้ทำให้ลดลงเลยแม้ว่าอย่างที่คุณบุษรินบอกว่าจะมีนโยบายนะครับจริงๆเป็นนโยบายเลยที่จะลดการผ่าคลอดเพราะว่าเป็นการจับมือกันระหว่างแพทยสภาจากราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์กับกระทรวงสาธารณสุขเขาจับมือกัน
อืม ค่ะ อืม
ที่จะลดอัตราการผ่าคลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะลดอัตราการผ่าคลอดไปได้เลยนั่นหมายความว่าการรณรงค์ที่ผ่านมานั้นล้มเหลวหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยอย่างที่คุณหมอบอกมันก็จะพุ่งขึ้นไปในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ที่อัตราการผ่าคลอดจะเกินครึ่งอยู่ที่หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับจากสถานการณ์นี้แหละทำให้ต้องมีการทำโครงการนำร่องลดการผ่าคลอดกับ
ค่ะ
แปด โรงพยาบาลของรัฐเพราะว่างานวิจัยยังบอกเราด้วยนะครับว่าโรงพยาบาลที่ทำการผ่าคลอดมากที่สุดเป็นโรงพยาบาลของรัฐครับรองลงมาเป็นโรงพยาบาลเอกชนเพราะฉะนั้น แปด โรงพยาบาลนำร่องนี้ผมเลือกสักหนึ่งโรงพยาบาลเพื่อจะเข้าไปดูนะครับว่าเขาจะแก้ปัญหาแล้วก็ลดอัตราการผ่าคลอดอย่างไรผมเดินทางไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ครับที่นั่นเป็นหนึ่งในแปดโรงพยาบาลที่นำร่องลดการผ่าคลอดเราไปดูกันนะครับว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่นั่นจะมีวิธีการในการโน้มน้าวใจคุณแม่และจะสามารถลดอัตราการผ่าคลอดได้จริงหรือเปล่าลองไปติดตามจากรายงานครับ ผ่าหรือไม่ผ่าคำถามที่วนเวียนอยู่ในใจของคุณแม่มือใหม่หลายคนรวมถึงสุพรรษาสโรบลแม่ของเด็กชายวัยห้าเดือนที่เคยกังวลใจกับการคลอดครั้งแรก แต่เธอก็ตัดสินใจเลือกเส้นทางการคลอดธรรมชาติหลังได้เข้าร่วมโครงการเพื่อนผู้คลอดของโรงพยาบาลเชียงรายซึ่งเปิดโอกาสให้สามีได้อยู่เคียงข้างในฐานะเพื่อนผู้คลอด ทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจและมั่นใจจนสามารถคลอดธรรมชาติได้สำเร็จ
ทำตัวให้สบายๆไม่เครียดแล้วก็อ่าฝึกการเบ่ง การหายใจเข้าลึกๆฝึกเบ่งอะไรอย่างนี้
อันนี้คือพี่พยาบาลเป็นคนสอนด้วย
สอนด้วยค่ะแล้วก็ไปศึกษาเองด้วย
อ๋อ แล้วเพื่อนเพื่อนอ่าสามีที่เข้าไปด้วยญาติพี่น้องที่ได้เข้าไปในระหว่างที่คลอดด้วยเนี่ยมีส่วนให้เราลดความกลัวลงไหม
มีอยู่ค่ะกำลังใจ <laughs> คลอดเองดีกว่าฟื้นตัวว่า ง่ายดีผ่าคลอดก็ดีนะคะแต่ส่วนตัวถ้าคลอดคนแรกแนะนำคลอดเองดีกว่า
อืมไม่ไม่ไม่ต้องการฤกษ์ยามดีๆเหรอครับ
<laughs> ไม่ค่ะเอาฤกษ์ที่สะดวก <laughs>
ร่างกายของผู้หญิงถูกออกแบบมาให้สามารถให้กำเนิดบุตรได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่ในปัจจุบันการกลัวความเจ็บปวด ความวิตกกังวล รวมถึงความเชื่อเรื่องฤกษ์ยาม ทำให้คุณแม่จำนวนมากเลือกการผ่าตัดคลอด โครงการเพื่อนผู้คลอดจึงเกิดขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ เพราะการผ่าคลอดนอกจากจะพลาดช่วงเวลาสำคัญของการให้กำเนิดบุตรร่วมกับครอบครัวแล้ว ยังมีความเสี่ยงจากการผ่าตัด
ในการคลอดเนี่ยมันก็จะมีอยู่สามไตรมาสนะคะไตรมาสแรกอาจจะท้องยังเล็กๆอยู่อาจจะยังไม่ได้วางแผนในเรื่องของการคลอดแต่ว่าระยะที่สามเนี่ยค่ะคือไตรมาสที่สามเนี่ยคนไข้ก็จะเริ่มจะเริ่มคิดแล้วว่าอ๋อฉันจะวางแผนการคลอดยังไงคลอดปกติหรือว่าผ่าตัดคลอดหญิงตั้งครรภ์หรือว่าผู้รับบริการเนี่ยจะเป็นคนเลือกเองค่ะว่าจะคลอดวิธีไหนอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะให้ใกล้ๆคลอดเนี่ยแพทย์ก็จะมีการประเมินเรื่องของการคลอดว่าประเมินช่องเชิงกรานว่าสามารถคลอดทางช่องคลอดได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นท่าที่ผิดปกติท่าก้นอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ถ้าเป็นครรภ์แรกเป็นท่าก้นเนี่ยก็ไม่สามารถคลอดทางช่องคลอดได้นะคะแพทย์ก็จะพิจารณา ข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดคลอดเนี่ยค่ะ
เพื่อนผู้คลอดเป็นโครงการที่ให้การดูแลแบบองค์รวม ครอบคลุมตั้งแต่การให้ความรู้ระหว่างฝากครรภ์ การเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ และที่สำคัญคือการมีผู้ดูแลพิเศษที่ผ่านการอบรม คอยให้กำลังใจและช่วยเหลือตลอดกระบวนการคลอด พยาบาลที่รับผิดชอบโครงการจะฝึกอบรมอาสาสมัครที่จะมาเป็นเพื่อนผู้คลอด ให้มีทักษะการดูแลคุณแม่ ทั้งเทคนิคการนวด การประคบการจัดท่าที่เหมาะสม และการหายใจที่ถูกวิธี ซึ่งจะช่วยบรรเทาความเครียดและความเจ็บปวดได้
ให้มีสามีมามีส่วนร่วม แล้วความผูกพันในครอบครัวก็คือเหมือนเขาเห็นว่ากว่าจะผ่านการคลอดได้ภรรยาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ความเจ็บปวดความอะไรที่ได้ได้มีประสบการณ์ร่วมกัน ก็จะทำให้เกิดความผูกพันในครอบครัวมากขึ้น การคลอดเนี่ยไม่ใช่การเจ็บป่วย และเป็นเรื่องธรรมชาติ เราสามารถคลอดได้ในเมื่อแม่เราคลอดได้ พี่สาวเราคลอดได้เพื่อนเราคลอดได้แล้วเราก็ต้องคลอดได้เช่นกัน เราจะเป็นการสร้างกำลังใจให้คนไข้ค่ะ ให้เขามีความรู้สึกว่าฉันทำได้
แม้จะมีโครงการเพื่อนผู้คลอดแต่สถิติการผ่าคลอดที่โรงพยาบาลเชียงรายยังอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสวนทางกับข้อมูลทางการแพทย์ที่ระบุว่าในผู้หญิงตั้งครรภ์ สิบ คนจะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่มีความจำเป็นทางการแพทย์ที่ต้องผ่าคลอด ที่เหลือสามารถคลอดธรรมชาติได้อย่างปลอดภัย กลุ่มงานห้องคลอดของโรงพยาบาลยังหวังว่าการสื่อสารเรื่องนี้อย่างจริงจังจะช่วยปรับเปลี่ยนทัศนคติของคุณแม่ต่อการคลอดธรรมชาติซึ่งไม่เพียงปลอดภัยแต่ยังเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับทั้งแม่และลูกหากไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่จำเป็น อัตราการผ่าคลอดของโรงพยาบาลเชียงรายยังมีสัดส่วนถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่งานวิจัยได้ระบุว่าภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่าอัตราการผ่าคลอดของโรงพยาบาลนี้ยังครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนำร่องที่จะลดอัตราการผ่าคลอดเรื่องนี้นะครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายฝ่ายการพยาบาลก็บอกว่าอัตราการผ่าคลอดที่อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับมันถือว่าลดลงมาแล้วนะครับเมื่อเทียบกับหลายปีก่อนนั้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสาเหตุที่ลดลงมาก็หลังจากที่เนี่ยแหละครับมีโครงการเพื่อนผู้คลอดแล้วก็ให้สามีเข้าไปอยู่ร่วมกับภรรยาหรือว่าอาจจะเป็นครอบครัวที่เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนในการที่จะคลอดธรรมชาติแต่ถ้าคุณแม่คนไหนเลือกจะผ่าคลอดเนี่ยก็จะไม่ได้ให้อนุญาตนะครับให้เอาสามีหรือว่าครอบครัวเข้าไปได้ในเรื่องนี้ครับทางรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายก็บอกด้วยว่าถ้าเราจะรณรงค์เรื่องนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมองว่าเรื่องที่จะเป็นสาเหตุที่จะโน้มน้าวใจคุณแม่ได้เลยก็คือเอาสุขภาพของลูกเป็นตัวนำครับเพราะว่างานวิจัยแล้วก็ตัวคุณหมอเองชี้ชัดเลยว่าเด็กที่คลอดเองทำตามธรรมชาติเนี่ยจะไม่ต้องเข้าไปใน ไอ ซี ยู เด็กหลังจากที่คลอดเลยอันนี้อาจจะเป็นความจริงที่ผู้ปกครองหลายคนอาจจะยังไม่รู้แล้วก็ผลพลอยได้ที่ตามมานะครับก็คือการคลอดธรรมชาติเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าการผ่าตัดคลอดเพราะฉะนั้นการที่เรารณรงค์ให้คุณแม่ได้คลอดธรรมชาติมากขึ้นในภาพรวมก็จะช่วยประหยัดงบประมาณของประเทศไปด้วยครับ
เอออันนี้ลดลงเยอะมากเลยนะคะ เมื่อก่อนนี่อัตราการผ่าคลอดของเราเนี่ยจะมีเยอะกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ก็เราพยายามรณรงค์เรื่องของการคลอดธรรมชาติให้เยอะขึ้น ซึ่งจริงๆ concept เนี้ยเราใช้มานานละค่ะ ก็มีพ่อแม่ที่สนสนใจเรื่องของการคลอดธรรมชาติเนี่ยเยอะมากขึ้น การที่คลอดหัวเด็กและตัวเด็กผ่านช่องคลอดออกมา มันจะถูกรีดน้ำออกไป ก็จะทำให้ปอดเด็กเนี่ยเคลียร์แล้วก็ใสแล้วก็เด็กก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการหายใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่าตัดคลอด กลไกตรงเนี้ยค่ะมันมันข้ามกลไกธรรมชาติไป ก็จะทำให้เด็กที่ออกมา ซึ่งส่วนใหญ่ที่มีปัญหาผู้ปกครองส่วนใหญ่อาจจะไม่ทราบนะคะ ก็คือเด็กก็จะเกิดภาวะปอดแฉะ ซึ่งเด็กก็จะต้องมาให้ออกซิเจน แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็ถูกเจาะเลือดเนาะแล้วก็จะต้องให้ยา ซึ่งเป็นกลไกที่หลังจากนั้น ซึ่งส่วนใหญ่พ่อแม่จะไม่ค่อยทราบ
ทุกวันนี้นะครับสิทธิ์บัตรทองที่คุณแม่ตั้งครรภ์จะเข้าไปคลอดลูกในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยไม่ว่าคุณแม่จะเลือกคลอดเองหรือว่าผ่าคลอดถ้าใช้สิทธิ์บัตรทองก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้ามาดูต้นทุนการผ่าคลอดของโรงพยาบาลรัฐเราจะพบว่าถ้าคลอดตามธรรมชาติเนี่ยค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทแต่ว่าถ้าผ่าคลอดค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท อันนี้เป็นแค่การประมาณการนะครับว่าแต่ละคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เสริมเข้ามาแต่ว่าคำถามก็คือว่าแล้วอะไรล่ะทำให้ทุกวันนี้การผ่าคลอดมันยังมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นมีการเก็บสถิติจาก อี เค เอ็ม ของสปสช.นะครับเขาไปสำรวจดูดูจากข้อมูลและพบว่าทุกวันนี้ถ้าเป็นการคลอดธรรมชาติเนี่ยมันจะเฉลี่ยกันโดยในแต่ละวันจะมีปริมาณใกล้เคียงกันแต่ถ้าไปดูการผ่าคลอดครับจะพบว่ามีปริมาณในช่วงวันทำการของโรงพยาบาลที่จะสูงขึ้นที่ได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็จะลดลงในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อันเนี้ยมันทำให้เกิดข้อสังเกตว่ามันการผ่าคลอดเนี่ยมันเกิดจากความพร้อมของตัวคุณหมอเองหรือเปล่าแล้วก็เกิดจากความพร้อมของตัวหญิงคลอดเองด้วยเพราะการผ่าคลอดเนี่ยมันกำหนดเวลาได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในเวลาทำการก็อาจจะสะดวกแต่ถ้าเป็นการคลอดธรรมชาติต้องรอให้คุณแม่เจ็บท้องอาจจะรอให้ถึงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณหมออาจจะหยุดทำการเพราะฉะนั้นการผ่าคลอดก็เลยทำให้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นกว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่สะท้อนออกมาผ่านจากข้อมูลของสปสช.นะครับผมไปคุยกับคุณหมออีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นสูตินรีแพทย์นะครับเป็นสูตินรีแพทย์ที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรซึ่งก็เป็นหนึ่งในแปดโรงพยาบาลนำร่องในการลดการผ่าคลอดด้วยเหมือนกันคุณหมอยอมรับกับเรานะครับว่าแน่นอนว่าการที่จะให้คุณแม่เลือกว่าจะคลอดเองตามธรรมชาติหรือว่าผ่าคลอดนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณแม่ก็จริงแต่ว่าการผ่าคลอดจริงๆแล้วก็ต้องเป็นไปตามข้อบ่งชี้ของทางทางการแพทย์นะครับแต่จริงๆคุณหมอก็บอกกับผมว่ามันยังมีอีกหลายปัจจัยนะครับที่จะกำหนดว่าผู้หญิงคนนั้นจะสามารถคลอดเองได้หรือไม่หรือว่าจะต้องผ่าคลอดส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ เวลาทำการหรือว่าการจัดตารางเวลาของบุคลากรบุคลากรทางการแพทย์ก็ได้ คุณหมอบอกนะครับว่าผู้คลอดนั้นก็ควรได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนแล้วก็ลงนามยินยอมนอกจากนี้การผ่าคลอดตามคำร้องของมารดาก็ควรอยู่ภายใต้การให้ข้อมูลและคำปรึกษาอย่างเหมาะสมซึ่งหากแพทย์ไม่เห็นด้วยก็ควรส่งต่อให้แพทย์ท่านอื่นการผ่าคลอดแบบวางแผนล่วงหน้าควรทำเมื่ออายุครรภ์สามสิบเก้า สัปดาห์ขึ้นไปหรือว่าเป็นช่วงใกล้คลอดแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าบุคลากรทางการแพทย์ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมมันจะไปเหมาะเจาะกับตอนที่คุณแม่เจ็บท้องคลอดเพื่อที่จะคลอดธรรมชาติได้หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องของเวลาที่คุณหมออาจจะเป็นผู้บริหารจัดการครับ
อะไรคือเหตุผลที่เรา ไม่สามารถเฝ้าคลอดได้ จนถึงเต็มเวลาจนถึงแบบทั้งหมดยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคืนนี้ผมอยู่เวรนะฮะนะ พรุ่งนี้มีผ่าตัดเต็มกระดานเลยเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้า เรารู้แล้วว่าเคสนี้เนี่ยถ้ารอตัดสินตามตำราตีสาม สมมุตินะอันนี้สมมุตินะฮะโอ้ยแต่ว่าตื่นมาทำตีสามทำไม่ไหวอ่ะเพราะพรุ่งนี้เช้าเราต้องเข้าผ่าตัด เราจะอาจ อาจจะตัดสินใจ เอาผ่าตัดเลยตอนสี่ทุ่ม นะฮะซึ่งตอนสี่ทุ่มเนี่ยคนไข้ก็ก้ำกึ่งจริงๆไปได้ทั้งสองทางเนาะไปทั้งคลอดเองก็ได้หรือว่าอาจจะจำเป็นต้องผ่าตัดคลอดจริงๆแต่มันเวลามันตัดตอนตีสามอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือตัวอย่าง เหตุผลที่บางทีเราตัดสินใจเร็วนะฮะนะ
การรณรงค์ลดการผ่าคลอดจะรณรงค์ให้แก่คุณแม่ฝ่ายเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะครับอาจจะต้องไปดูมุมของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับคุณบุษรินว่า
ค่ะ
เนี่ยเขาบอกให้ผมฟังว่าถ้าวันพรุ่งนี้
อืม
ตารางการผ่าเขาเต็ม
อืม
แล้วคุณแม่เกิดเจ็บท้องตอนตีสามคุณหมออาจจะตัดสินใจผ่าคลอดตอนสี่ทุ่มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาช่วยคุณแม่ทำคลอดตอนตีสามเนี่ย ก็อาจจะนอนไม่เพียงพอแล้ววันรุ่งขึ้นต้องไปผ่าต่อ
อือฮึ
อันนี้แหละมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บุคลากรทางการแพทย์หรือคุณหมอเนี่ยเลือกจะผ่าแล้วพอเลือกจะผ่าแบบนี้การที่เราจะกดกราฟของอัตราการผ่าคลอดให้มันลดลงมันก็ยากขึ้นครับ
ค่ะ มันเห็นภาพรวมว่ามีหลายปัจจัยที่อาจจะไม่ใช่การตัดสินใจของแพทย์กับคุณแม่เพียงแค่นั้น หรือว่าครอบครัวเพียงแค่นั้น แต่ว่าในลักษณะอาการที่แบบจะต้องคลอดแล้ว หรือว่าจะต้องผ่าเดี๋ยวนั้นเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้ต้องนำไปสู่การผ่าคลอดในที่สุด แล้วก็สถิติที่เราเห็นกันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวไล่กันไปทีละคำถามแบบนี้ดีกว่าว่าคำถามแรกคือการผ่าคลอดจริงๆแล้วมันก็มีผลกระทบอย่างที่คุณวชิรวิทย์อธิบายให้ฟังคุณหมอได้พูดให้ฟังแล้วแหละ แต่ว่าการคลอดธรรมชาติเราเข้าใจดีว่ามันก็ค่อนข้างปลอดภัยกับคุณแม่มากที่สุด แต่ว่าเท่าที่คุณวชิรวิทย์ไปคุยกับคุณแม่เอง เหตุผลหลักๆเลยที่เขาเลือกจะผ่าคลอดหรือว่าเลือกคลอดเองตามธรรมชาติเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ผมค่อนข้างแปลกใจนะครับเวลาเราพูดถึงสถิติเราจะเห็นว่าตอนนี้เราผ่าอย่างโรงพยาบาลเชียงรายเนี่ยผ่าคลอดครึ่งต่อครึ่งแต่เวลาเราไปคุยกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยผมได้มีโอกาสไปคุยแล้วก็เจอคุณแม่ตั้งครรภ์หลายคนเนี่ยเราจะพบว่าคุณแม่ตั้งครรภ์หลายคนตั้งใจที่จะคลอดเอง
อืม อืม
แต่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงจุดหมายปลายทางแล้วทำให้คุณแม่เปลี่ยนใจมันอาจจะเป็นอย่างที่คุณหมอบอกก็ได้ว่ามันอาจจะต้องอยู่ขึ้นอยู่กับความพร้อมของบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ความพร้อมความพร้อมของคุณแม่ว่าพร้อมจะคลอดแล้วหรือไม่
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งผมก็เลยได้มีโอกาสนะครับได้ไปคุยกับคุณแม่สองคนเป็นคุณแม่ที่กำลังตั้งท้องลูกสองทั้งคู่เลยนะครับแต่คนหนึ่งเนี่ยเป็นบุคลากรในวิชาชีพเป็นพยาบาลอยู่ที่หน้าห้องคลอด คุณพี่พยาบาลคนนี้ก็ตั้งครรภ์ท้องที่สองเหมือนกัน
คือเลือกจะคลอดเองถูกไหม
และเธอเลือกจะคลอดเองตั้งแต่
ค่ะ
ท้องแรกท้องที่สองเนี่ยเธอก็จะบอกว่าเธอก็จะคลอดเองด้วยเหมือนกันคุณแม่บอกว่าเห็นการคลอดในห้องคลอดมาตลอดชีวิตเลยนะครับ
อ่า อือหือ
พอมาท้องเองอ่ะตอนเจ็บท้องก็เจ็บมากเจ็บไม่เคยแบบเจ็บมาก่อนเลยเจ็บในชีวิตเจ็บที่สุดในชีวิตแต่เธอก็ยืนยันที่จะคลอดเองในห้วงวินาทีสุดท้ายเนี่ยเธอยืนยันกับผมนะครับบอกว่าก็เคยคิดจะเปลี่ยนใจเหมือนกันเพราะมันทนเจ็บไม่ไหวอยากจะขอคุณหมอให้ผ่า
อืมอืม ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยกำลังใจจากสามี
อืม
ที่บอกว่าเป็นเพื่อนผู้คลอดเนี่ยครับทำให้เธอเนี่ยสามารถที่จะคลอดเองได้สำเร็จ
อืม แต่ว่าอีกด้านหนึ่งการผ่าคลอดก็อาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วหลายๆคนคุณแม่ตัดสินใจเลือกผ่าคลอดเพราะ หนึ่ง ฤกษ์ยาม สอง ก็คือรู้สึกว่ามันมั่นใจกว่ามันง่ายกว่าหรือเปล่าด้วยนะคะทำให้เรื่องของการผ่าคลอดเนี่ยสถิติมันเพิ่มขึ้นจริง
ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้อีกคุณแม่อีกคนหนึ่งคุณแม่คนนี้ก็เป็นเป็นลูกสองเหมือนกันตั้งท้องลูกคนที่สองแล้วนะครับคนนี้เป็นนักข่าวนะครับเธอตั้งใจจะคลอดเองเหมือนกันเธอบอกว่าเธอเตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะครับมีการออกกำลังกายทำตามคำแนะนำของแพทย์เพื่อที่จะคลอดได้ง่ายๆใช่น่าคุ้นๆครับ
อืม หน้าคุ้นๆนะ <laughs> คุณแม่หน้าคุ้นนะคะ <laughs>
เพื่อที่จะคลอดได้ง่ายๆแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยความตั้งใจของเธอที่จะคลอดเองก็มาเปลี่ยนแปลงหลังจากที่แพทย์ตัดสินใจตอนที่เธอเจ็บท้องใกล้คลอดนะครับอันนี้เราจะไปลองฟังนะครับว่าคุณแม่ทั้งสองคนแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังว่าในช่วงใกล้คลอดเนี่ยซึ่งเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อว่าจะคลอดเองหรือผ่าคลอดเนี่ยมันต้องเจอกับอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ว่าตอนรอคลอดตอนรอคลอดก็คือที่เขาบอกว่าการเจ็บปวดที่เจ็บปวดที่สุดก็คือการเจ็บคลอดลูกเนี่ยค่ะคือมันเจ็บจริงๆก็คือเกือบแอบถอดใจไปหลายรอบแล้วแต่ก็คือที่ว่ามีโครงการเพื่อนผู้คลอดตอนนั้นก็คือมีสามีเข้ามาอยู่ด้วยอยู่ตรงตั้งแต่ระยะที่เรามาเจ็บท้องมาห้องคลอดเลยรอจนถึงคลอดเนี่ยค่ะก็ได้กำลังใจจากทั้งสามีแล้วก็เพื่อนร่วมงานพอดีว่าเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ค่ะพอคลอดปุ๊บนี่คือความเจ็บปวดที่เราแบบเผชิญมามันก็จะหายไปแล้วก็คือการที่เราได้ได้เห็นหน้าลูกได้อะไรมันก็กลายเหมือนเป็นอีกอารมณ์หนึ่งแทนเข้ามาอะค่ะ
คือพอเราเราเจ็บท้องคลอดประมาณตอนตีหนึ่งตีสองประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอที่เราฝากครรภ์ด้วยเนี่ยยังเดินทางมาไม่ถึงโรงพยาบาลเลยนะวันนั้นเนี่ยได้คุยโทรศัพท์กับคุณหมอแล้วเขาก็ถามอาการว่าเราเป็นยังไงแล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าเออเราแบบเออเริ่มมีแบบเขาเรียกว่าแบบมีน้ำไหลออกมาจากช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเจ็บเจ็บแบบขาสั่นเลยนะชั่วโมงแรกอะไรอย่างเงี้ยคุยให้ข้อมูลแค่นั้นแหละแล้วคุณหมอก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวผ่าคลอดเลยนะครับเราก็งงเหมือนกันเราก็ถามว่าเออทำไมคุณหมอเขาก็ประเมินทางโทรศัพท์ว่ากรณีของเราอ่ะเขาเขาเขาใช้คำนี้นะว่าเอ่อถุงน้ำคร่ำมันแตกเออเขาบอกว่าถุงน้ำคร่ำเราแตกเพราะว่าเออวันนั้นที่เราบอกเขาเราเล่าให้เขาฟังว่าเออน้ำมันไหลออกมาเหมือนเราปวดฉี่เรากั้นไม่อยู่แล้วมันไหลออกมาเยอะมากมันจะไหลออกมาถี่ๆประมาณแบบสิบวิไหลออกมายี่สิบวิไหลออกมาแล้วมันมันออกมาแบบเยอะมันไม่ใช่แบบเป็นหยดอะไรเงี้ยคุณหมอเขาฟังอาการที่เราเล่าให้ฟังทางโทรศัพท์เขาก็บอกว่าเคสของเราอ่ะไม่ต้องรอให้ช่องคลอดเปิดกลัวว่ามันจะมีเชื้อโรคช่วงที่รอให้ช่องคลอดเปิดเนี่ยกลัวว่ามันจะมีเชื้อโรคเนี่ยกลับเข้าไปทำให้น้องอ่ะไม่ปลอดภัยฉะนั้นขอผ่าคลอดเลยแต่เอาจริงๆพอมันถึงวินาทีนั้นน่ะอยากจะบอกว่า สิทธิ์ในการเลือกอ่ะมันแทบไม่ได้อยู่ที่ที่เราเลยนะ เพราะเวลาที่มันถึงวินาทีนั้นน่ะคุณหมอซึ่งเราเชื่อว่าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ เมื่อท่านบอกว่าต้องผ่าเพราะ อย่างเงี้ย มันจะไม่มีเราจะไม่มีคำโต้แย้งได้อะเพราะว่าเรารู้สึกว่า วินาทีนั้นน่ะมันคงเป็นทางที่ดีที่สุดทางการแพทย์แล้ว ฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเตรียมตัว มาดีแค่ไหนแล้วเรารู้สึกเสียดาย แต่ว่าโอเคเราเคารพว่า ว่า เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญไง